สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะ การเงินครับเรามาวางแผนการเงินกันนะครับ ในคลิปนี้ เอาละทุกท่านพร้อมแล้วเราลุยไปกันเลยนะ ใบแรกครับ เรามาดูใบแรกกัน 9ไม้ การเงินช่วงนี้อาจจะต้องประหยัดนิดหนึ่งโอ้โห พอมาพูดเรื่องการเงินเรื่องพวกนี้นะ พอบอกให้ประหยัดมันรู้สึก เจ็บจี๊ด <laughs> 9ไม้ เราก็ต้องรักษาเงินเก็บของเราไว้ดีนะ ใช้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ สี่ดาบ การเงิน ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสองใบเนี้ย มันเป็นเรื่องของการเงินที่เรา ต้องเก็บไว้ให้ดี งด จ่ายในสิ่งที่มันไม่จำเป็น โอเค เตรียมตั้งรับอย่างเดียวในการเงิน โอ้โหไพ่ดาบไพ่ไม้ ส่วนใหญ่เนี่ยไพ่สี่ใบเนี้ยออกมาในรูปแบบของการ รักษานะเก็บรักษาป้องกันเงินไว้มากกว่า วางแผนการเงินเรามาดู9ไม้ก่อน9ไม้ขึ้นมาใบแรกเนี่ย การเงินอยู่ในช่วงที่ต้องตั้งรับ นะไพ่ใบนี้บอกว่าตั้งรับมากกว่ารุก รุกนี่คืออะไรลงทุนใช่ปะ แต่นี่คืออย่าเพิ่งลงทุนเลย ต้องระมัดระวังใช้ความอดทนสูงช่วงนี้นะ ถ้าเราจะลงทุนหรือจะซื้ออะไรหรือจะทำอะไรนะ แหมมันต้องแบบว่า คิดแล้วคิดอีกอ่ะ คือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นเพราะว่า เราเองอาจจะมี ก็เรียกว่ามีประสบการณ์อันเลวร้ายในการลงทุน หรือเอาเงินไปซื้อของแล้วมันไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ มันมีลักษณะของความเหนื่อยใช่ป่ะก้าวหมายความเหนื่อยความเจ็บ ไม่อยากจะไปเสี่ยงซ้ำซ้อน ถ้าเราเลือกจริงๆอ่ะไพ่ใบนี้ คือเราอยากจะหาช่องทางรายได้เพิ่ม เรามีแค่ช่องทางเดียว กำลังจะหาเพิ่ม อย่างนี้เป็นต้น เพราะเราดูจากหน้าไพ่เห็นปะ ก้าวไม้เรากอดงานไว้แน่นเลย แต่เราก็อยากจะมีงานอื่นเพื่อมาเสริมเพื่อให้รายได้มันเสริม ถูกไหม ถึงเวลาแล้วที่เรา จำเป็นต้องมองหาแหล่งรายได้อื่นๆเห็นไหมมันจะตรงกับคำพยากรณ์ของหน้าไพ่เลย ถามว่าการวางแผนการเงินตอนนี้เป็นยังไงพอก้าวไม้มาปุ๊บ ช่วงนี้นะคุณต้องหาช่องทางเพิ่มนะต้องหาแหล่งรายได้เพิ่มนะ เห็นไหมไพ่ทาโร่ พอเรามองหาแหล่งรายได้เพิ่ม ใบที่สองแน่นอนครับ เราควรต้องงด พัก หรือทบทวน ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของรายจ่าย เห็นไหม ไพ่มาค่อนข้างสอดคล้องกันนะนักเรียนนักศึกษานะมองหาแหล่งรายได้อื่นนะเพราะเงินไม่พอใช้แล้วนะเงินเฟ้อ เงินที่เคยได้มันไม่พอแล้วนะ พอสี่ดาบปุ๊บหยุดเลย หยุดใช้ในสิ่งที่มันไม่จำเป็นเลย เห็นไหมครับ พอมาเป็นมหาเล็กไม้ พอเป็นมหาเล็กไม้พูดถึง ตอนนี้เราต้องคอยติดตามข่าวสารข้อมูลในเรื่องของการเงิน ข้อมูลศึกษาในเรื่องของการเงินหรือติดตามข่าวสารในเรื่องของการลงทุน ตอนนี้ไพ่เนี้ยเฝ้าดูตั้งรับไงเห็นไหมอย่างที่บอกเป็นไพ่ของการตั้งรับ ถ้าคุณอยากจะหารายได้เพิ่มรีบหาเลย ถ้าคุณอยากจะใช้จ่ายการเงินในการลงทุนศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน เพราะว่าไพ่ใบเนี้ยมหาเล็กดาบอะคือช่วงเนี้ยอยู่ในช่วงของการเรียนรู้แล้วเฝ้าดู มากกว่า การใช้เงินจำนวนมาก ไพ่ขึ้นมานี่ไม่ได้บอกให้หาไม่ได้บอกให้ใช้เงินเลยนะ แค่เปิดหัวมาเก้าไม้ก็ใช้เงินแล้วนะ เราก็ต้อง จะใช้จ่ายอะไรก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะดูความจำเป็นก่อนนะ พอมาเป็นสี่ถ้วยปั๊บสุดท้าย แหม เลยใช่ไหม คือสี่ถ้วยเนี่ย มันเหมือนมีใครจะ เอาอะไรมาขายเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดพิจารณาใช่ไหมสี่ถ้วย เราก็จะไม่ซื้อของในสิ่งที่ไม่จำเป็น ไพ่ใบนี้ยังบอกว่าอะไรอีกในเรื่องของการเงินอ่ะ จะมีคนมาชักชวนหรือเราจะเห็นโอกาสทางการเงินนะแต่ด้วยว่าบางทีเราตั้งรับเราระมัดระวังไง เราก็อาจจะเผลอพลาดอะไรบางอย่างไปก็ได้นะ บางทีมันเป็นเรื่องของการโลเลก็ได้นะสี่ถ้วยนะ ไม่รู้จะไปลงทุนอะไร เนาะ คือจะทำอะไรต้องมีความชัดเจนก่อน สี่ถ้วยอ่ะ จะทำอะไรจะลงทุนจะซื้อของอะไรมีใครเอาอะไรมาขายเรา เราก็ต้องมีความชัดเจนก่อน นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปแนวทาง ได้4แนวทางดังนี้นะในเรื่องของวางแผนการเงินอันดับแรกเลยตอนนี้ เน้นเก็บครับ เน้นเรื่องการเก็บ อย่างเนี้ยเก้าไม้เน้นถึงการเก็บ เรียนรู้ที่จะลงทุน นะ เก็บก่อนแล้วก็คอยดูก่อนว่า เราจะมีอาชีพเสริมอะไรได้บ้างหาอาชีพเสริมบางคนไม่มีอาชีพเสริมก็ลงทุนเพิ่ม เน้นเก็บ รอแล้วก็เรียนรู้ พอมาเป็นนี้ปุ๊บใช้เวลาในการวางแผนกลั่นกรองตั้งสติ วางแผนก่อนคิดให้ละเอียดรอบคอบก่อน อย่ารีบร้อนตัดสินใจ นี่แหละมหาเล็กดาบตั้งรับอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจหาข้อมูลก่อนถ้าจะลงทุน มันมีโอกาสการลงทุนก็มีโอกาสเข้ามาแต่คุณก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้อะ เพราะฉะนั้นการเงินนะง่ายๆเลยนะตอนนี้นะ แผนของเราก็คือว่า ช่วงนี้มันเป็นจังหวะของการ สะสม เป็นช่วงของการเก็บข้อมูลแล้วเป็นช่วงของการรอ การตัดสินใจให้ความชัดเจนก่อน นะครับผม ถ้าจากหน้าไพ่อะแผนการเงินในคลิปนี้ บอกอะไรกับเรา บอกว่าเราอะอย่า เขาเรียกว่าอะไรนะอย่ามั่นใจกับสิ่งที่คิดว่ามันดีอยู่แล้วหรือมีพร้อมอยู่แล้ว เพราะว่า อาชีพที่เรามี บริษัทหรือแหล่งผลิตผมใช้คำว่าแหล่งผลิตเงินของเราอะ โอเคแหละมันยังคงทำเงินให้เราอยู่แต่เราอย่าไปไว้วางใจว่าเราอาจจะมีอาชีพเดียวมีแหล่งผลิตเงินที่เดียว มันถึงยุคที่จำเป็นต้องมีหลายๆแหล่งผลิตเงินให้กับเรา เพราะว่าอะไรเพราะคำว่าเงินเฟ้อไง ทำเท่าเดิมแต่ไม่พอใช้ไง มันก็ต้องหาเครื่องจักรหาเครื่องมือหา ช่องทางการเงินเพิ่ม ถามว่าต้องระวังอะไรการเงินนะครับวางแผนการเงินต้องระวังเรื่องอะไรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เพราะไพ่เซตเนี้ยมาในเรื่องของการรอ แต่ในระหว่างรอคือคุณต้องเรียนรู้ไปด้วย เรียนรู้ที่จะลงทุนเรียนรู้ที่จะหาอาชีพเพิ่มคือมันยังไม่ได้ ถึง shortcut ถึงยังไม่ได้ โซนอันตรายเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินนะ การเงินยังพอไปได้อยู่แต่ไพ่กำลังบอกว่าคุณต้องหาเพิ่ม และการในหาเพิ่มเนี่ยคุณต้องมีความชัดเจนนะคุณต้องศึกษานะเป็นช่วงของการที่คุณต้องศึกษาหาช่องทางเพิ่มรายได้นั่นเอง นะครับผม การเงินนิ่งใช่ครับการเงินนิ่งมากๆเลยในช่วงนี้นะ แต่นิ่งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกทุรนทุรายไงว่าเฮ้ยมันนิ่งแบบนี้ไปนะต่อไปเรื่อยๆสักเดือน2เดือนหรือ3เดือนมันเริ่มไม่ไหวนะ เพราะว่าอะไรเพราะเราต้องดึงเงินเก็บเข้ามาใช้พอดึงเงินเก็บปุ๊บเงินสะสมมันล่อยหลอ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าร้อนๆหนาวๆแล้ว เพราะช่วงนี้ผมบอกว่า ถ้ามีอะไรทำได้เพิ่มทำไปเลย หาอาชีพเสริมเราอาจจะต้องทำงานหนักกว่าเดิมนะเช่น ทำงานในเวลาปกติแล้วต้องเอาเวลานอกมาหาเงินด้วย เนี่ยชีวิตเราจะ เป็นกันอย่างเงี้ยทุกคนละ จะไม่ได้แบบว่าพอเลิกงานแล้วไปหาอะไรกินพักผ่อนเบาสมองอะไรเงี้ยไม่ใช่ละ เลิกงานเช้าก็ต้องมาหางานดึกทำนะ เพราะว่ามีลูกค้าผม เนี่ยเพิ่งมาดูสดๆร้อนๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเงินก้าวไม้ขึ้นมาเนี่ย คือเหนื่อยเลยอะก้าวไม้ขึ้นมา เหนื่อยเหนื่อยยังไงเลิกงาน 6 โมงเย็น เคลียร์เสร็จเลยนะออกจากออฟฟิศเนี่ย6 โมงเย็นเลยนะ ทำนู่นทำนี่อะไรให้เรียบร้อยเลยนะ6 โมงเย็น ขับรถไปเปิดท้ายขายของต่อถึง4 ทุ่มแล้วค่อยเข้าบ้าน มันต้องอย่างนี้เลยอะ แทนที่แบบว่าเมื่อก่อนนะ6 โมงเย็นเลิกเสร็จปุ๊บไปนั่งหมูกระทะไปนั่งกินข้าวไปชิวๆได้แล้วไหม นี้ชิวไม่ได้แล้วอะ มันต้องถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มบางวันนะลากถึงเที่ยงคืนอะ กลับบ้านมาตี 5ออกต่อ อย่างเงี้ยคืออารมณ์ที่บอกจะไปนั่งกิน ข้าวร้านนู้นร้านนี้มันคงไม่ได้ต้องตัดรายจ่ายตรงนั้นออกไป อาจจะต้องตัด ถึง คืออาจจะมีนัดกันทุก วันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่านัดช่วงเย็นเนี่ยอาจจะต้องยกเลิกนัดไปเลยนะ ทำงานเสร็จปุ๊บไปหาตลาดหาข้างทางจอดรถ เปิดท้ายขายของต่อ บางคนบางท่านในรถนะมีเซตอุปกรณ์มินิเคาน์เตอร์ด้วยนะ เดี๋ยวนี้ต้องขนาดนี้แล้ว นี่คือประเภทแบบว่าขายของเงินไวใช่ไหมบางคนบางท่านนี่ ก็อาศัยโซเชียลมี iPad เครื่องหนึ่งมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมีคอมพิวเตอร์ ทำงานที่บ้านต่อพักงานกะกลางคืนที่บ้าน งานฟรีแลนซ์งานอะไรพวกนี้ มันต้องทำถึงขนาดนั้นเลย ถ้าเป็นไปได้นะลองมองหาช่องทางหาอาชีพเสริมหารายได้เสริมหาช่องทางเสริมกันไว้ติดตัวนะเดี๋ยวนี้อาชีพเดียวไม่พอแล้ว อาชีพเดียวไม่พอ จะทำอะไรนี่ต้องคิดแล้วคิดอีกเลยจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยตอนนี้นะ มันเป็นช่วงของ ลองนึกถึงดิ ถ้าทุกคนงดใช้จ่าย อะไรเกิดขึ้น จะซ่อมบ้านเหรอรอไปก่อน จะซื้อเสื้อผ้าใหม่รอไปก่อน จะไปกินร้านอาหารรอไปก่อน ทุกอย่างมันรอหมดอะทำกินเอง ประหยัดต่อเติมเองซ่อมเองทำอะไรบ้างนิดหน่อยทีนี้ธุรกิจมันฉุนชะงักนะ ถ้าคุณลองมองในแง่ของธุรกิจร้านอาหารนะถ้าคนคิดแบบนี้หมดทำกินเองที่บ้านร้านอาหารแย่นะ ใช่ปะ ร้านอาหารแย่ เดี๋ยวขอดูคำถามแป๊บหนึ่งนะ ก็ถามว่างานอะไรที่จะได้เงินเร็วที่สุด งานอะไรได้เงินเร็วที่สุดก็ต้องงานประเภทซื้อมาขายไปแบบ ด่วนๆแต่คุณก็ต้องไปสต็อกของอีก ผมก็ไม่อยากจะแนะนำว่าคุณต้องไปสต็อกของเยอะๆแล้วมาขายอะไรเงี้ย ของกินบางทีลูกค้ายังคิดแล้วคิดอีกเลยนะถ้าถามว่าของกิน คิดแล้วคิดอีก แต่มันต้องเป็นของกินประเภทที่ราคาต้องประหยัดเป็นกับข้าวที่ต้องประหยัดหรือทำกินเองได้ ถ้าคุณจะซื้อของมาสต็อกแล้วขายคุณก็ต้องสต็อกของมันก็ต้องใช้เงินก้อน ของขายไม่หมดของขายเหลือมันก็ขาดทุนอีกใช่ปะ แต่ถ้าทำอาหาร คุณก็ต้องเน้นอะไรที่มันผลิต ได้ง่ายๆที่มันขั้นตอนไม่เยอะ แต่ทีเนี้ย คนจะกินไหมล่ะ ผมสังเกตจากง่ายๆจากลูกค้าเลยนะ กาแฟ น้ำปั่น พวกเนี้ย อัตราการซื้อขายลดลงเป็นอย่างมาก อัตราการซื้อขายลดลงเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะขายเราจะหารายได้เสริมอย่างก้าวไม้ สี่ดาบอะมันต้องเป็น work from home อาจจะต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถอะ แต่ก็ไม่อยากจะไปเชียร์ในเรื่องของโซเชียลมากนักมันก็ต้อง มันเป็นเงินสะสมนะ กว่าจะได้ยอดกว่าเราจะได้เบิกเนี่ยมันก็นาน อยากให้ทำแบบประเภทซื้อมาขายไปหรือรับจ้าง ที่เป็นเงินสดเงินร้อนดีกว่าอาชีพที่เป็นเงินร้อนอะ อาชีพรับจ้างแก้ไขปัญหายังได้อยู่นะ สำหรับคนที่ถามมาว่าอาชีพรับจ้างแก้ไขปัญหาได้ไม่ได้ ทุกคนมีปัญหานั้นแหละที่ตัวเองไม่สามารถทำได้ อาชีพรับจ้างแก้ไขปัญหามันก็มีหลายอย่างปัญหาคนเราแต่บางทีอ่ะ ปัญหาบางอย่างมันก็ ทุเลาได้ใช่ไหมก็งดยังไม่ต้องก็ได้ยังไม่ต้องใช้เงินเพื่อแก้ปัญหานี้ก็ได้ก็ปล่อยกันไปก่อนอะไรเงี้ย ใช่ป่ะถ้าเราเป็นผู้ให้บริการเราก็เงียบเหงาอีก มันก็ต้องมาดูดีมานจริงๆมาดูความต้องการของคนจริงๆว่าคนเขาต้องการอะไร พร้อมจ่ายในเรื่องของอะไร แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันก็ต้องอยู่ที่เราด้วยว่าเราเองอ่ะ ทำงานตลาดไหน ถ้าตลาดล่างเขาเรียกว่าตลาดเพื่อเขาเรียกเอาตลาดไซส์ M เอาไซส์ S เลยก็ได้ก็ตลาดไซส์ S นะ คือ มันต้องเป็นเงินน้อย volume เยอะๆ5 บาท 10 บาท กำไร5 บาท 10 บาท 20 บาทกำไร5 บาทกำไร50กำไร100มาไวไปไวอย่างเงี้ยไซส์ S คุณก็ต้องมาดูว่ากลุ่มคนที่เขาเนี่ยแต่คุณก็เหนื่อยถ้าอยากได้เยอะคุณก็ต้องเหนื่อย คุณกำลังคุณไหวไหมล่ะถ้าคุณอยากได้เงินเยอะ แต่คุณต้องไปลงทุนเช่นผมยกตัวอย่างคุณทำร้านก๋วยเตี๋ยว คุณอยากให้คนนั่งเยอะๆคุณก็ต้องมีโต๊ะเยอะๆเพื่อให้คนมานั่งใช่ป่ะ พอโต๊ะเยอะขึ้นคนมานั่งปุ๊บ คุณก็ต้องทำให้เร็วขึ้นคุณก็ต้องเหนื่อยมากขึ้น แน่นอนมันได้เงินเพิ่มก็จริงแต่มันก็แลกมาด้วย โคตรเหนื่อย โอเคสำหรับคนไม่สู้งานได้อยู่แต่มันเหนื่อยจริงๆนะ แต่เรามาดูธุรกิจประเภท M ขยับขึ้นมานิดหนึ่งเป็นกลางๆกลางๆคือคนที่เขาพอมีจะจ่ายเช่นพวก งานทำความสะอาดบ้านงานที่เขาพอมีกำลังจ่ายที่เขาทำเองไม่ได้แล้วเขาต้องมีผู้ช่วย เราก็ต้องเข้าให้ถึงตรงนั้น ถ้าเป็นงานไซส์ L เลยอะงานระดับบิ๊กเลยนะสำหรับตลาดบนคนมีตังค์เยอะๆเราจะเข้าถึงตลาดเขาไหมเขาจะมาซื้อเราไหม มันก็ต้องทำตัวให้มันสมน้ำสมเนื้อใช่ไหม นี่แหละเราก็ต้องมานั่งวางแผนกันว่าเราจะทำในส่วนตลาดไหน S M L หรือจะไป XL เลย แต่คุณจะขึ้นระดับ L กับ XL เนี่ย งานแบบนั้นเราจะยกระดับตัวเองยังไงเพื่อไปได้งานไซส์ L XL มันก็ต้องมานั่งคิดกันเนาะ โอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปการเงินนะครับวางแผนการเงินนะหารายได้เพิ่มงดรายจ่าย เวลาจะทำอะไรก็คิดไตร่ตรองทบทวนดูให้ดีนะครับช่วงนี้จังหวะการเงินเน้นตั้งรับนะครับผมอะไรที่เข้ามาโอกาสอะไรที่เข้ามาก็อยากให้คุณคิดทบทวนให้ดีๆนะอย่าซื้อซ้ำอย่าซื้อซ้อน อย่าซื้ออะไรที่มันมีแล้วแล้วมันมีอีกอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะซื้ออะไรคิดพิจารณาดูให้ดีๆเงินนั้นมีค่าเงินมันหายาก เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มมองหาแหล่งผลิตเงินให้กับคุณ นะครับผมในคลิปนี้ผมขอจบเท่านี้นะครับผม โอเค และนี่คือข้อมูลจากไพ่ที่มาถึงคุณในคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดรับข้อมูลดีๆจากไพ่ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ